เราได้หมอนวดมาใหม่ครับอ่าลองนวดดูสิ เออเดี๋ยวลงคลิปให้เลยครับ
อืม
อ่าช่อง R kou สิบเอ็ดนะครับ ช่างนอกบ้านครับ วันนี้มีหมอนวดใหม่ครับ ประจำบ้านโทครับ รูปหล่อมาก เออ ชื่ออะไรชื่ออะไร
น้องเอ๋ยครับ
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
น้องเอ๋ยครับ
โอเค
อืม
หมอนวดประจำอ๋อนะ
อืม
โอเคครับผม
ใจเย็นนะครับ
เออใจเย็นด้วยครับอืม
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อื้อหือนวดเลยตึงตึงตึงนี่หายเลยครับ
อืม
มองคุณหนาวอ่อน
อืม
เออ
หามองคุณหนาวอ่อนนิดนึง
นั่น เห็นผู้สาวไม่ได้
มาให้ตา นอนด้วยให้ให้ลุงหน่อยดิ ลุงก็ถ่ายคลิปให้เหมือนกัน ปิด
อ่ะ
เอาเอา
อืม
อ่ะยูหันมา อ่ะอ่ะ
เอา
หันมา เนี่ย
นวดแบบไหนของมันวะ
ไปครูก่อนนะครับ
อ่า
เอาไหว้ครูด้วย
ไว้กูด้วย
โอเค
ในยูอ้าหน่อยครับ ใจเย็นนะครับ
มีแฟนยัง
นะครับโสดครับ
โง่อย่างครับ ยังไม่มีแฟน
โสด
แต่แต่เป็นหมอนวด โอ้ยังไม่มีแฟนเป็นหมอนวดเนาะ
ครับ
เอ๊ะ
อ่ะ
นวดนวดไปไหน
ใจชอบครับ ใจชอบอยู่
มอง มองกล้องตลอดครับตอนนี้ นวด
มันเปิดช่องลมแล้วไม่เปิดแล้วไม่เห็นมันทำได้โอ้ยกูนี่
เดี๋ยวที่หมอก่อนนะครับคุณลุง
อืม
น้ำ นิสัยดีครับ
อ้าวโอเคครับคุณลุง
อ่าฝากน้องเวิงไว้หน่อยครับ
อืม น้องน้องเวิงอยู่ที่ห้วยทับทัน
อืม
อืม
นวดดีนวดดี
รับรับนวดรับนวดทุกอย่าง เอ็นนวดอะไรบ้างเวิง
โอเคครับ
เดี๋ยวให้แม่ยมอ่อนแม่ยมอ่อน
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไม่ไม่เป็นพอพอพอแล้วไม่เป็นหรอ
สวัสดีครับ